อะไรเสื้อกันฝนนะนะ ถ้าใส่แล้วไม่เปียกเลยยายซื้อมาใส่
ฮัลโหลจ้า ฮัลโหลจ้า
คุยกับใครอ่ะ
อ่ะหลบฝนอยู่หลบฝนอยู่
เป็นฝนเหรอ <laughs> แวะมาหา
ทราบทราบโอเคจ้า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 
แวะมาหากิ๊กเนี่ยกิ๊กผมขายกาแฟอยู่
อาจารย์เค
ไอ้ดวง ยิ้มหวานๆใส่กล่องหวานเนี่ย เฮ้ยโสดครับโสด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 คนนี้โสด
โอ้ยค่อยๆวิ่ง
ปลาไข่ดาวครับว่าบ่อยสั่งเลยถือใจคักๆวะ ไข่ดาวไหมถือใจคักเลย
ไข่ดาวไม่สุก
นี่แหละไม่สุก
ไข่ดาวยางมะตอยเอ้ยยางมะตูม
เอ๊ะอย่ามาตูมอย่ามาต่อยมัน ไปเรียนอยู่ โอ้น่ากินแท้ผัดกะเพราไหมผมนี่สายผัดกะเพราเลยเสียบ่ อีดี อันไหนก็ ซื้อที่เขาเอิญผมได้วิ่นเขาเอิญหำ อืม เจ้าคิดเบื้องรวดแค่แค่ซื้อนี่ก็หำแห้งแล้ว บ่บ่บ่ ฮะ เขาเอิญแบบภาษาอีสานไหมหำ เอาเวลาคนอีสานเขาเอิญกันเขาเอิญบักลาบักหำว่าแม่นบ่ เอ้เพื่อนๆวันนี้มากินผัดกะเพรา ไม่เคยกินเขาสักทีเลย <laughs> ขับมาหลายปีแล้วไม่เคยแวะกินร้านนี้เลย <laughs> นี่มาลองชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่านะครับผม พี่สร้อยล่ะศรีนครินทร์สี่สิบ กินข้าวครับผม ไข่ดาว ไข่ดาวยางมาตอย แม่ค้าเล่นมุก ดาวยางมาตอย ฝนตกแล้วแวะกินข้าวแวะหาเด็กผมด้วยเด็กผมขายกาแฟอยู่ คำแรกรู้เรื่องเลยครับ คำแรกรู้เรื่องเลยถ้าเขาเจ้า จักบาทนี่ครับกล้องนี่
ห้าบาท
ห้าสิบห้าบาทเฮ้ย บางร้านประมาณหกสิบหรอ เพราะไฟดาวนี่ แต่พอบางร้าน เจ็ดสิบหรอหรือมันเป็นกะเพราเนื้อปะ
เนื้อมั้ง
เนื้อมันเนื้อมันแพงนะ
แต่ว่าร้านเอ่ยบ่มีเนื้อบ่มีหมูกรอบ
ครับ
เนื้อกับจานละหกสิบคือว่า
แม่นหกสิบส่วนหลายหกสิบไข่ดาว ร้านน้องผม ขั้นต่ำเจ็ดสิบบาท มันเปิดอยู่โจกแค่สี่ กินข้าวโพดเหมือนกันแหละ ว่าไปไปนั่งกินใครจะแดกก็แดกกูไม่แดกหรอกแพงขนาด <laughs> มันมีใครเด้ใคร มีแต่ผัดกะเพราซื้อเจ็ดสิบบาท แต่ว่าพี่หวังแล้วมากินอ่ะเนาะมันแซ่บนี่ว่ะ <laughs> นี่อย่างเดียวที่ผมไม่กินร้านตามสั่งคือผัดกะเพรา เพราะว่ายังหูว่าขี้ข้านทา ก็มากินแต่ข้าวมันไก่ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อืม เยี่ยง กินเขาเนี่ยเดี๋ยวพอหอดสิบนาทีเลย ไปแล้วเพื่อนๆขับรถต่อก่อน